สวัสดีครับพี่น้องนะครับ สร้อยสุริยานะครับตัวนี้คือเอิ้นว่าต้นสร้อยสุริยานะครับกำลัง นะครับงามๆกำลังตัดแต่งเพิ่นครับพี่น้องกำลังตัดแต่งนะครับเพิ่นอยู่ในถุงนะครับเพิ่นอยู่ในถุงรุ่นนี้ นะครับถุงกำลังเอาหญ้าเอาโยงเพิ่นนะครับตกแต่งนะครับตกแต่งเพื่อที่จะ เอาไปโชว์หน้าร้านนะครับ เพื่อจะเอาไปจัดเตรียมโชว์หน้าร้านเฮานะครับนะครับ สร้อยสุริยานะครับคือเป็น ใบเลี้ยวงามนะครับใบงามนะครับ กำลังตัดแต่งเพิ่นเพื่อที่จะออกอาจำหน่ายนะครับ เพื่อที่จะออกจำหน่ายใส่หน้าร้านเฮานะครับ ต้นนี้นะครับก็ปลูกมา ถ้าเขาอยากเป็นให้มันเป็นภูมินะพี่น้องถ้าอยากเป็นภูมินะครับถ้าอยากเป็นเป็นภูมิ เป็นภูมิดีเขาก็ตัดนะครับ ตัดยอดเพิ่นนะครับ ตัดยอดเพิ่นตรงนี้เจ้าพี่น้องเด้อนะครับ ถ้าอยากเป็นภูมิงามๆแบบนี้นะพี่น้อง เขาก็ตัดตัดตรงยอดตรงนี้นะครับเขาไปอ่าปักช่ำเอาไปปักช่ำใหม่นะครับเอาไปใส่สองอันสามอันปักช่ำให้เพิ่นแตกขึ้นมาแล้วพวกนี้เพิ่นจะแตก นะครับน้ำน้ำน้ำตาเพิ่นนะครับน้ำการตาเพิ่นแบบนี้นะครับการตาแบบนี้พี่น้องซึ่งว่าเขาตัด ตัดตรงนี้มันบอกครับเขาตัดตรงนี้ เขาตัดตรงนี้ไป มันก็จะแตกขึ้นมานับจังสีนะครับที่ผมตัดออกไปลักษณะที่ผมตัดออกไปนะครับพี่น้อง ลักษณะที่ตัดออกไปจังสีนะครับมันจะแตกขึ้นมาแบบนี้ถ้ามันจะแตกขึ้นมาน้ำตาก็จะเป็นภูมิงามนะครับคือต้นนี้คือกันพี่น้อง เนี่ย ในต้นนี้คือกันนี่ครับผมตัดตรงนี้นะครับผมเด็ดยอดเด็ดยอดตรงนี้ไปช่ำนะครับมันก็จะแตกขึ้นมาใหม่มันก็จะเป็นสองสองแขนงสองกิ่งก็เป็นภูมิงาม ก็งามนะครับถ้าเขาจะได้เป็นทรงภูมิ คือต้นนี้คืออันนี้ครับพี่น้องเห็นบ่พี่น้องลักษณะต้นนี้นะครับเห็นบ่ครับ ถ้าเขาเด็ดเด็ดตรงเด็ดตรงนี้นะครับเด็ดตรงนี้อย่าเด็ดแก่แห้งนะครับเพิ่นจะเพิ่นจะบ่ติดเด็ดตรงประมาณช่วงกึ่งกลางครับระวัง ระวังอ่อนแน่แก่แน่นะครับอย่าสิแก่จนเกินไปแล้วก็จะให้อ่อนจนเกินไปเด้อพี่น้องเด้อให้พอประมาณนะครับอยู่กึ่งกลางอยู่กึ่งกลางระหว่าง อ่า ตัวที่อ่อนกับแก่เท้าอ่อนโพดนะครับก็จะเปื่อยนะครับเท้าแก่โพดมันก็จะบ่ออกหากนะผมจะบ่ออกหากก็จะบ่งามพี่น้องเด้อบ่ออกหากแล้วก็บ่ติดเลยนะครับบนบ่งาม นะครับเท้าเด็ด นะครับที่ผมหักไปมันก็แตกขึ้นมาใหม่นะครับแตกขึ้นมาใหม่ก็จะเป็นสองอันแบบนี้นะครับพี่น้องเด้อนะครับขึ้นมาสองอันแบบนี้แต่งามก็จะเป็นทรงภูมิ ภูมิงาม เห็นว่าพี่น้องในถุงเดียว ถุงเดียวก็จะออกมาแบบงาม ออกมาแบบงามเลย ครับ ถ้าจะได้นะครับพี่น้องถ้าจะได้ทรงปุ่มทรงหยังของของต้นไม้นะครับเขาก็เด็ดยอดมัน นะครับเด็ดยอดเพิ่นให้มันงามเลยพี่น้องเด้อนะครับเคล็ดลับก็มีซ้ำนี่แหละครับพี่น้องครับสวัสดีครับ